วันดี ฤกษ์มงคลของจีน เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 มีวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคล จำนวน 5 วัน ดังนี้ กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันเสาร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 วันไทยแรม 13 ค่ำ เดือน 2 ปีจอ วันจีน 28 ค่ำ เดือน 12 ปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล 1 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา และ 15 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา สีนำโชค เทา ดำ โอโรส ฟ้า และสีน้ำเงิน ทิศโชคลาภ ตะวันออก ทิศสำเร็จสิริมงคล ตะวันตกเฉียงเหนือ วันอังคารที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 เป็นวันดี เป็นวันตรุษจีน เป็นวันปีใหม่ของชาวจีน ของคนไทยเชื้อสายจีน มี 5 สิ่งที่ควรทำในวันตรุษจีนนี้ 1. ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ และไหว้ผีไม่มีญาติ 2. กินเจมื้อเช้ามื้อแรกของปี จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต 3. ห้ามกวาดบ้าน เพราะชาวจีนถือว่าเป็นการกวาดเงินกวาดทอง ห้ามกวาดโดยเด็ดขาด 4. ใส่เสื้อผ้าใหม่ หรือสีสันสดใส 5. ทำพิธีไหว้รับเทพเจ้าแห่งโชคลาภท่านชัยสิงเอี๊ยะ เพื่อจะได้มีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต มีโชคมีลาภ มีความเจริญงอกงามในชีวิตตลอดปี วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันศุกร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 วันไทยขึ้น 4 ค่ำ เดือน 3 ปีกุล วันจีน 4 ค่ำ เดือน 1 ปีกุล เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการ ขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล 1 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา และ 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา สีมงคล ขาว ครีม เหลือง โอรส ส้ม และสีทอง ทิศโชคลาภ ตะวันตก ทิศสำเร็จสิริมงคล ตะวันตกเฉียงใต้ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันพฤหัสบดีที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 วันไทยขึ้น 10 ค่ำเดือน 3 ปีกุล วันจีน 10 ค่ำเดือน 1 ปีกุล เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล 1 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และ 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา สีนำโชค ฟ้า น้ำเงิน แดง และสีเขียว ทิศโชคลาภ ใต้ ทิศสำเร็จสิริมงคล ทิศใต้ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันพุธที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 วันไทยแรม 1 ค่ำเดือน 3 ปีกุล วันจีน 16 ค่ำเดือน 1 ปีกุล เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล 1 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา 5 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา สีมงคล แดง เหลือง ดำ และสีเทา ทิศโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศสำเร็จสิริมงคล ทิศเหนือ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันอังคารที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 วันไทยแรม 7 ค่ำ เดือน 3 ปีกุล วันจีน 22 ค่ำ เดือน 1 ปีกุล เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระ ขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล 1 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา สีนำโชค ส้ม ม่วง ทอง และสีแดง ทิศโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศสำเร็จสิริมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ขอบคุณที่รับชม วันดีฤกษ์มงคลของจีน ตำราโหราศาสตร์ไทยจีนฉบับสมบูรณ์ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับฤกษ์มงคลก่อนใคร